เอา เอ้ยเอาบัดนี้ เอา
ใส่ถุง
อันนี้
พลาสติกเด้อ
เอา จากเสียวไปท่าใดมาเดี๋ยวถือซอยกัน
ใจเย็นมันจะม่วนจังซี่ล่ะ ถ้ามันคนน้อยนี่บ่ม่วนนะมันคนหลายมันม่วนดี
แม่นี่ลิคนหลายๆกับมวนแง่กันแห้งมวนพี่น้องแง่เขามาเลยพี่น้องแง่เขามาแง่ครับ
เขาว่ายัง
ดันกันมาเลย
ดมขี้เต้ากันวะ
มันนี่แง่เขามาแล้วมันนี่ผู้อยู่ข้างหน้ากับผู้อยู่ข้างหลังมันนี่จักขี่เต้าจักขี่ข้างมันนี่สู้เข้าไปมันนี่โอ้ย ได้อันผู้ใส่น้ำหอมนี่ที่มาจากห้างเนาะ เอานี่เด้อย่าใหญ่เล่าบูชา10,000 บาท ผู้ใดอยากได้ยันเด้อมาเอาเด้อพี่น้องเนี่ย เงิน แมน เอาไปใส่ไปร้านนะห้องนั้นไปใส่ไปร้านได้ไปบ้าน
ลงประคับหนึ่ง อ้าว 1,000 บาทของใครใครร่วมบุญ 1,000 บาทยกมือขึ้นนะ เนี่ยเราบอกว่าเอาอันนี้เอา 1,000 บาทนะจ๊ะ ใจเย็นๆ
อันรูปผู้ใดผู้นี้เพิ่นฝากมาในรูปเนี่ยของเพิ่นบอก
รับตังค์ด้วยมาหารับตังค์ด้วย ใคร 1,000 บาทรับตังค์ด้วย
รูปผู้ใดนี่ โอ้ ยาสาวเอาไปเจิมแน่พอ
แป๊บนึง
ฝรั่ง
จนเมาทั้งหัวข่อยกันเลย
เจิม เอาพี่มาหาเอามาอีกแผ่นหนึ่งหน่อยพี่มาหายันน่ะ
ยังอีก
อยู่ไหนมา แง่เลยพี่น้องแง่เลยเอาตามใจเศร้าเลยพี่น้องเด้อ นำมันลงไป เอาอาจารย์ครับอาจารย์ให้พี่กดไป โอเคครับ1,000ทูบไม่ต้องจุด อยู่ในบนจุดทูบกล่าวคำอธิษฐานขอได้เลย ส่วนเจดีย์อยู่ฝั่งนั้นทูบ16 ดอกเด้อเจดีย์ที่อยู่ข้างสิมเด้อเจดีย์ขาวๆหน่อยๆอยู่ข้างสิม
ให้หนูตัวเล็กออกก่อน
เอามาพี่คันฝากเอามาพี่ หุ่นของข่อยมืด
5,000เหรอ
มาเลยแม่เอามาเลย 5,000 บาทเดี๋ยวหาให้
เฮ้ยยังอีก2 แผ่นสุดท้ายกูเลย
สี่ก้อนสี่ก้อน พลัง พลัง เอาให้แม่พะนั่นผู้เสียม่วงมาเด้อ จางให้เพิ่นก่อน2 ล้านบ่ ได้
บ่เลยไปย้อนได้อีแม่บ้างคนเลย
เอาต่อคิวให้เนี่ยไป
เอาไปแล้วขอให้ผัวรักผัวหลงเด้อ
เอาทีละ เอาต่อคิวไว้เอาต่อคิวไว้ให้อาจารย์รับก่อน
ลูกค้าได้ละ ปังๆเด้ออีแม่เด้อ สร้างวัด 3,000 บาท
เอาโอเค อ่ะวางไว้
มีไหมแผ่นยันรุ่นไหนดำๆมันมีป่ะ หมดหรือยังไปเอามาซิมีเท่าไหร่เอามาให้พันพี่มาก่อน
แผ่นไหนล่ะให้ยาว
แพรคลินิกเนี่ย
แผ่นยันแผ่นยันมีไหมแม่แผ่นยันอยู่ที่ร้านนะมีไหมแผ่นยันอยู่ตรงบูชามีไหม ดูแผ่นยันมาให้หน่อยครับแผ่นยันเหลือไหมแผ่นยัน เอาแผ่นยันมาหน่อยแผ่นยันมาหน่อย
3,000 บาท มหา ตังอันนี้ร่วมบุญอีกอย่าง
มีแบบนั้นอย่างเดียวใช่ไหม อาจารย์มีแบบเป็นรูปภาพอาจารย์ เอามาดูแม่เอามาดูเอามาดูเอามาดูสัก10 อัน
อนุโมทนา
ได้ค่ะ
เบิ้งมาแต่ละเศร้านี่มา
เอาก้มหัวลงบานนี่
สาธุอ้าวเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีอ้าวเพียง
สาธุเด้อ
อ้าวเฮงเฮงรวยๆปังๆสาธุอ้าวให้ผัวรักผัวหลงสุขภาพแข็งแรงสาธุ
ผู้ใดได้รับน้ำมนต์แล้วก็ให้เศร้าเบายากปะเนี่ย
อ้าว เพียงบาทนี้รวยๆปังๆเด้อเอาอันนี้ก็ใส่น้ำก่อน ฮะ
อาจารย์มาทางนี้เลยอาจารย์น้ำมนต์
เพียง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 สาธุ สุขภาพแข็งแรงแบบนี้
อาจารย์มีแต่แบบนี้อาจารย์ ครับ นี่มีแบบนี้
อีแม่
ไอ เพชรอยู่ไหนเพชร
จีวรเพชรไปซักจีวร
อ๋อเพชรไปซักจีวรประคำอยู่ไหนครับประคำ หาประคำมาให้หน่อย ได้ครับได้ครับ ได้ครับ แง่ กันเข้ามาหลุดแม่แง่เข้ามาหลุดแง่ครับ
แย่เข้ามาเลยมวน
มุนอุ้ยปุ้ยมุนปานเตะเห็ด เบามึนเบาหยาบครับมุเจ้านี่ก็ได้ แห้งบอกว่าจะแง่แห้งแง่เนาะไล่ขายแง่ใส่กันรวดคักไปรวดแบบนี้จะจื้อ เอาไปเอามาคุณเจอมันนี่พัดหมองออก โอ้ยจะไม่รอยากแค่นอพระเจ้าได้ก็ได้
1,000 บาท เอา
โทรศัพท์ผู้ใดดังรับแน่พี่น้องเขาโทรมาทวงค่าเลขแล้ว ตายบาดนี่ ตายบาดนี่เอาหมุนไป สู่เขาบ้านเขามาแรง สู่เขาพี่น้องสู่เขาแง่ไม่ได้ทีนึงเลยพี่น้องเด้อซอยกันแง่ไม่ได้ทีนึงสู่เขาบ้านเขามาแรงแง่เขามาครับ แง่เขามาพี่น้องแง่เขามาแง่จนผู้ยุ่งเหงาออกไม่ได้รถ แง่เขาไป ครับ เอ๊
ร่ำรวยร่ำรวยปะเนี่ยเอา
โอ้ยในหลังก็เรื่องใส่กระเป๋า กระเป๋าเสีย เอาหลีกทางอีเมลนะครับเอาอีเมลขึ้นนะครับเอาอีเมลแล้วขึ้นแน่ มุเจ้าเห็นบ่ว่าผู้เฒ่าขึ้นมาได้มุเจ้าเห็นบ่ มุเจ้าเห็นบ่ครับ โอ้ยมันอะไรจะได้อัน แม่ปิ้นอยู่หัวแม่ปิ้นอยู่หัวมันไม่เสียดอกปิ้นนะมันเน็บอยู่ผมมัน
1,000 บาท ใคร 1,000 บาทยกมือขึ้นนะ
เอาออกไป มวนครับ
ใครร่วมบุญซื้อดีๆ 1,000 บาทนะ 1,000 บาทนะครับไม่ใช่ว่า100นะ
เป็นไงเป็นไง ดันเข้ามาพี่ดันเข้ามา เอาให้ได้ แงจะออกก็ได้คนแล้ว
ไม่ไง ขายเท่าไหร่เนี่ย ขายเท่าไหร่ อะขอได้ขายไว้นะ รูปประคำมาหน่อยไปเอาน้ำมันเลย
ประคำอยู่นี่มีกี่เส้นประคำอยู่นี่มีกี่เส้น หนึ่ง สองสาม
ได้ จับเอาเลยทุบเลย
แมนครับ
ขายเท่าไหร่เนี่ย
ประคำมี10 เส้นนะครับ เหลือ10 เส้น ให้อาจารย์ไปหาให้ก่อน
ขายเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวพระอาจารย์สวดให้
เอาถ้าเรามีร้านให้เอาไปแขวนไว้ที่ร้านถ้ามีบริษัทให้เอาแขวนไว้ที่บริษัท
เอายังแผ่นเดียวพี่กด
เหลือแผ่นเดียวเหลือแผ่นเดียวแต่ถ้าเรามีบ้านให้เอาไปไว้ในห้องนอนหรือห้องพระ
แผ่น 5,000
ครับ เหลือแผ่นเดียว
นี่อยู่ในนี่
ให้ได้ ครับในห้องพระได้
ครับทุกคนนี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกครับที่พระอาจารย์เมื่อวานนี้ครับทุกคนเมื่อวานนี้พระอาจารย์ได้ให้เคนเนี่ย โน่นเคนนู่นครับ คันบักไงนะครับทุกคน มายก พระพุทธรูปตรงนี้ออกมาวางไว้แล้วจะเอา องค์ใหญ่องค์ใหม่นะไปตั้งมาตั้งแทนครับแล้วจะเอา องค์นี้ครับเข้าไปอยู่ในนี่ครับในถ้ำนั้นที่กำลังสร้างนะครับ วันนี้ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นก็คือ ยกบ่ขึ้นครับ ยกบ่ขึ้นเลยขนาดเค้นบักไงครับมันเป็นโรคสลิงครับ เวลายกเนี่ยมันเขาสิมือสลิงพุ่นเนาะ ก็ขึ้นก็คอยยกขึ้นไปยกเลยเมื่อวานนี้พอยืนเบิ่งอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงครับ ก็นึกว่าเขาเป็นอีหยังกันเขาเจ้าคือบนอยู่จักเถื่อที่เรียกยกบ่ขึ้นนะครับทุกคน เบิ่งครับ ตรงฐานนั้นน่ะมันจะเป็นปอกมันปอกสร้างนะครับ ทุกคนปอกสร้างแล้วเอาปูนเทเข้าไปเห็นบ่ แล้วก็นี่พันเอาพระพุทธรูปเนี่ยหย่องถึงครับ เมื่อวานนี้บ่สามารถที่จะยกขึ้นได้เลยครับ ทุกคนโอ้ถือว่าผมกับ บ่น่าเชื่อว่าสิยกบ่ขึ้นนะครับผมก็แปลกใจผมก็นั่งเบิ่งตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับอันนี้ก็จะเป็น ที่เขาเจ้าไปบูชามา อยู่หม่องบริเวณจุดบูชาดอกไม้ครับแล้วก็เอามาวางเพื่อขอพรสิมีหินเนี่ยต่างๆนานาครับติน หินเหล็กไหลหิน เป็นลูกแก้วมรกตเนี่ยครับประมาณนี้ครับตรงบริเวณนี้ อันนี้ก็จะเป็น ญาติโยมที่ได้มา กราบไหว้กันครับนี่อันนี้ก็คือโบเรื่อง พระพุทธรูปปางนาคปก องค์นี้ครับเพิ่น บ่ยอมลงครับก็เลยพระอาจารย์ก็เลยบ่เอาลงครับ ถ้าไม่อยากอยู่ให้ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยครับนะ พระอาจารย์เพิ่นก็ อยากที่แรกตั้งใจว่าจะเอาเข้าไปข้างในพุ่นละแต่ว่าเพิ่นบ่ยอมลงครับ กะสงกะบ่หนักกะบ่น่าจะหนักปานนั้นนะครับทุกคนเนาะมันบ่หลังทุกคนก็เบิ่งเนี่ยมันก็บ่ได้ <coughs> ใหญ่ไปได้อะ <coughs> เคนบ่สามารถที่จะยกออกได้นะครับ ทุกคน ก็ที่หาองค์ใหม่ไปไว้เนี่ยครับสถานที่ปฏิบัติธรรมที่กำลังสร้างนะครับ ตอนนี้กำลังเทบนเทงถึงแล้วครับ ทุกคนก็บ่นานรุ่นนะครับก็สิเสร็จครับทุกคน เพราะว่าก็มี สั่ง มีฝีมือเนาะเฮ็ดเนาะ ตอนนี้พระอาจารย์ก็ได้ไปเตรียมตัวที่จะ ไปกรุงเทพครับ แต่ว่าวันนี้เพิ่นก็สิสวดมนต์ก่อนครับ สวดมนต์แล้วก็ค่อยไป เดินทางประมาณ2-3 ทุ่มมันก็เดินทางไปถึงเพิ่นก็สิประมาณแจ้งพอดีครับทุกคนเนาะฝากก็จะฝากวันที่ 21 นะครับ วันที่ 21 นี่ก็อย่าลืม มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เพราะว่าที่มีเกจิมา มาหลายครับ มาหลาย อย่างเช่นปู่ศิลาครับ ตอนนี้ กำลังไปนิมนต์ปู่ศิลาอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับ ถ้า นิมนต์มาได้ก็ถือว่า วันนี้ก็บ่ธรรมดาเนาะฮะเนาะ ก็ขอให้สาธุขอให้ปู่ศิลารับนิมนต์แล้วก็เดินทางมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกกับอาจารย์ลินสุจิตโตเนาะทุกคนเนาะก็มันไผจะมากะมาก่อนมื้อสองมื้อนะครับ เพราะว่าถ้ามาหลังจากนั้นก็สิบ่มีที่พักเนาะถ้าใครจะมานอนนะครับ ที่วัดก็มีที่หลับที่นอนมีห้อง ผู้หญิงของผู้ชายแล้วก็มีศาลาที่ใหญ่กว้างขวางสำหรับญาติโยมที่จะมาพักผ่อนหรือว่ามาสวดมนต์ประมาณนี้ครับทุกคน กคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันวันที่ 11เนาะครับเนาะเพราะว่าผมก็บ่ได้เดินทางไปกรุงเทพนำพระอาจารย์เนาะวันที่ 11 เจอกันไหมนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ